ก็มีญาติโยมได้ทำบุญมา ถวาย ทองคำ จตุปัจจัย ทีนี้ จตุปัจจัยนี่เป็นจำนวนมากอาตมาอ่านไม่ทัน ทั้ง LINE OA ทั้งที่ บริจาคมาที่วัด อาตมาจะเอาซอง ที่โยมเขียนมาตามนี้พร้อมกับญาติโยมที่ทำบุญผ่านมาทาง LINE OA อาตมาประกาศไม่ทันแล้วโยมเอ้ย เพราะว่าโยมทำบุญกันมาเยอะแยะ อาตมาจะรวบยอดแผ่เมตตาตอน 3 ทุ่ม ทุกวัน หรือ 3 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ก็จะได้ กรวดน้ำแผ่เมตตาให้ จะขอประกาศเฉพาะญาติโยม ที่ได้บริจาค ทองคำเพราะว่าเฉพาะทองคำนี้อาตมาก็อ่านไม่หวาดไม่ไหวแล้วโยมเอ้ย ก็เลยขออนุญาตโยมส่วนที่ญาติโยมบริจาคผ่าน LINE OA ผ่านทางซองที่ส่งมานี่ ก็จะได้รวมแผ่เมตตากรวดน้ำให้ทุกคนทุกท่านท่านทั้งหลายสบายใจได้ บุญของท่านได้รับเต็มร้อย แล้วก็ ญาติโยมที่ได้ทำบุญ ทองคำมาก็จะขออนุโมทนาเป็นลายๆ แล้วก็จะ อนุโมทนาแผ่บุญอีกครั้งหนึ่งทุกวันรวมกับ ญาติโยมที่บริจาคผ่านทาง LINE OA มา เพราะนั้นก็ขอโมทนาประกาศให้ญาติโยมทุกคนได้รับรู้รับทราบ ไว้ในโอกาสนี้